สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคน มาดูบรรยากาศ ที่สวยๆธรรมชาติธรรมชาติที่ทุกคนอยากจะดู แต่ยังหาโอกาสที่จะมาดูได้ยากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะขออาสาพาทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศที่แถว ธรรมชาติบ้านเรา ที่สวยงามแต่เรามองข้ามไปนะครับ มันสวยงามมากนะครับบ้านเรา โอเคครับ ถ้ายังไงรอติดตามชม ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่สวยๆครับ และนี่ก็คือ บรรยากาศ ชิ้นแรกนะครับ ที่ทุกคนอยากไปดูนะครับ นี่จะเป็นข้าวนาปีนะครับ เป็นข้าวมะลินะครับ เป็นข้าวที่อร่อยมากนะครับ แถวภาคนี้กินกันเยอะมากๆนะครับ และเป็น ข้าวหลักเลยนะครับ ที่เราจะกินนะครับ ลองมาดูครับ ยอดข้าวนะครับ ที่กำลัง จะออกรวง และออกรวงมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ตากเกสรมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่เราหาดูได้ง่าย แต่ เราไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมาดูนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูนะครับโดยรอบนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ต่อไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน นะครับ บรรยากาศที่ผมพามาดูนี่มันเป็นบรรยากาศธรรมชาติ ที่แสนสวยงามนะครับ อยู่แถวทุ่งนาท้องทุ่งนาบ้านเราเองนี่นะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ช่องนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ดูบรรยากาศที่สวยๆนะครับ ที่ทุกคนอยากดูแน่นอนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนนะครับขอบคุณครับ